ดูดิ โอ้โห มีปีกนี่แม่งโคตรเท่นะเนี่ยทุกคน นี่ โอ้โห อันนี้ อันนี้ก็เท่นะเนี่ย เอาเรื่องจัดนะครับ อุ๊ย อยากได้จังเลยว่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับเกมใหม่กันบ้างนะ หลังจากที่อยู่กับเกมซิลมาหลายคลิปเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับชื่อว่า Light of Thel New Era นะครับ และหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นนะครับ ถ้าจะพูดว่าเป็นเกมใหม่เลยก็คงไม่ใช่นะครับพูดว่าเป็นเกมเก่าที่นำมาเปิดใหม่ดีกว่านะครับผม ตัวเกมเนี่ยมาเปิดในโซนเซิร์ฟเวอร์ SEA เรานะครับ แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับเกมจะเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ เนาะสำหรับใครที่อยากจะมาเริ่มเล่นใหม่นะครับหรือใครที่ไม่เคยเล่นเลยนะครับก็สามารถโหลดได้นะครับลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนั่นเองนะครับโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับมาเดี๋ยวผมกดแตะเข้ามาตรงนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่มีเกมให้เติมมากมายอาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือจะเป็นเกมเศรษฐีสองและอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติมเติมเร็วเติมไวสะดวกปลอดภัยมีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมายเติมแล้วไม่มี refund แน่นอนต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับอันดับแรกมาดูสายอาชีพกันก่อนเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมดหกสายด้วยกันนะครับอ่ะมาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นนักเวทนะครับตามชื่อเลยนะนักเวทรูนนะครับผมแล้วก็บางสายเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเพศได้ด้วยนะครับแต่ว่านักเวทเนี่ยจะเปลี่ยนได้แค่เป็นผู้หญิงอย่างเดียวนะครับส่วนผู้ชายเนี่ยยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับก็ต้องรอต่อไปนะเดี๋ยวมันก็จะเปิดนะครับแล้วก็ตัวทรงผมเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะตามนี้เห็นไหมอ่าแล้วก็สีผมครับเปลี่ยนสีได้อ่าชุดก็เปลี่ยนได้นะครับตามนี้แล้วก็ราศีก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับเรามาเลือกดูว่าเราเกิดราศีไหนแล้วก็มาเปลี่ยนได้เลยนะครับอ่ะมาดูสายต่อมานะครับอันนี้จะเป็นนักรบนะครับผมซึ่งนักรบก็จะเปลี่ยนเป็นผู้หญิงไม่ได้นะจะมีเป็นผู้ชายก่อนนะครับตามนี้สายต่อมาครับมือธนูอ่าสังเกตนะครับว่ามือธนูเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นผู้ชายได้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองกดเลือกดูเห็นไหมอ่าประมาณนี้ครับผมภาพเกมก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะเกมก็ภาพสวยอยู่นะครับอ่ะต่อมาครับจะเป็นนักบวชครับอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบสาย support เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับเปลี่ยนเป็นผู้ชายผู้หญิงได้นะครับสายต่อมาก็จะเป็นนักฆ่าเงามืดนะครับนักฆ่าเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นผู้หญิงไม่ได้นะนะครับผมจะเป็นแค่ผู้ชายได้อย่างเดียวแต่ผมดูเหมือนแบบภาพมันสวยขึ้นปะวะเกมเนี้ยนะครับอ่ะต่อไปครับอัศวินกุหลาบนะครับนี่ประมาณนี้เลยครับแล้วก็เลือกเปลี่ยนเพศไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับว่าเราชอบสายไหนอะไรยังไงนะครับหลังจากนั้นก็กดตั้งชื่อแล้วก็เข้าเกมไปได้เลยนั่นเองอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัวละครที่ผมได้ลองเล่นไว้นะครับเอาบรรยากาศตัวเกมคร่าวๆมาให้ดูกันเข้ามาด้านในตัวเกมแล้วนะครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะตัวเกมเนี่ยมุมกล้องนะครับสามารถหมุนได้อิสระเลยนะครับซ้ายขวาขึ้นลงเห็นไหมแล้วก็ทำการซูมเข้าซูมออกได้นะครับนี่ประมาณนี้ ในส่วนของเกมเนี่ยนะเราจะสามารถทำการแบบว่าจัดการกับ monster นะครับที่อยู่ในแผนที่ได้นะในแต่ละแผนที่เนี่ยมันจะมี monster อยู่เห็นปะเนี่ยเราสามารถที่จะมาทำการต่อสู้กับมันได้นะกดแบบว่าโจมตีเนี่ย auto จะอยู่ปุ่มนี้นะครับกดไปเห็นไหมประมาณนี้นะครับสังเกตว่าเกมนี้นะก็จะมีภาษาไทยด้วยนะครับผมอ่าแต่ว่าคือมันไม่ได้เปิดแค่โซนบ้านเราอย่างเดียวนะครับมันเปิดในส่วนของเอ่อเป็นโซน SEA เลยนะครับซึ่งจะมีประเทศอื่นๆมาเล่นร่วมกับเราด้วยนะครับผมอ่าโอเคประมาณนี้นะผมกดให้ดูเนี่ยคือในส่วนของบรรยากาศการต่อสู้นะครับมันก็จะต่อสู้แบบ auto auto แบบนี้ให้เราเลยนะแล้วก็ตัว quest นะครับจะมี quest เนี่ยด้านซ้ายของจอตรงนี้แล้วก็กดติ๊กไปครับแล้วมันก็จะวิ่งไปรับ quest อัตโนมัติเห็นไหมอ่าสังเกตว่าผมจะมีสัตว์ขี่ขี่ด้วยนะครับซึ่งเกมนี้เขาจะมีแจกสัตว์ขี่ด้วยนะแต่ว่าไอตัวสัตว์ขี่ที่ผมขี่เนี่ยมันจะมีเป็นแบบเอ่อวันกำหนดด้วยนะครับ <laughs> มันไม่ได้แจกแบบตลอดไปนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกด quest นี้ quest นี้ให้เรามาตรงนี้ใช่ไหมอ่ะกดไปครับแล้วก็กดไปปุ๊บนี่มันก็จะไปแล้วครับปุ๊บนี่เลยฮะจัดการนะครับ โอเคเอ่อจัดการทั้งหมดห้าตัวใช่ไหมเนี่ยมันมีระยะเวลาบอกเลยนะเนี่ยครับผมก็ทำตาม quest นะครับตามที่ตัว quest มันบอกไว้ว่าให้เราทำอะไรบ้างนะครับตัวเกมเล่นไม่ได้ยากครับผมเล่นแบบชิวๆเลยนี่เห็นไหมเสร็จ quest แล้วก็ไปกันต่อครับเนี่ยกดรับ quest ไปอ่าก็จะเป็นเกมเอ่อรับ quest นะครับชิวๆไปเลยนะครับผมส่วนใครที่ไม่ชอบแนวแบบ auto แบบรับ quest อะไรแบบนี้นะครับข้ามไปซะนะครับผมไม่ต้องเล่นเกมนี้นะเฮ้ยตัวนี้มันตีผมอยู่นี่หว่า อ่าโอเคจัดไว้ครับฆ่าให้มันตายก่อน อ่ะเรียบร้อยนะครับต่อไปก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนอื่นกันบ้างแล้วกันนะครับตัวเกมเนี่ยเขาจะมีแพ็คด้วยนะมีแพ็คเป็นแบบว่าแพ็คมือใหม่นะครับลองกดเข้ามาดูตรงนี้นี่ครับมันจะมีแพ็คมือใหม่ที่จะให้เราเติมนะครับซึ่งมันจะแจกทั้งหมดสามวันเลยนะเนี่ยครับวันแรกก็เราจะได้อันนี้ครับผมเนี่ยมีปีกมาให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดเราเติมนะแล้วก็มีเอ่อในส่วนของอาวุธนะครับเรียกว่าเอ่อเป็นแบบสายเติมที่แบบช่วงเริ่มต้นนะครับเติมรู้สึกว่าไม่เกินสามสิบห้าบาทก็จะได้ของพวกนี้มาแล้วนะครับผมเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะไปเติมเงินนะครับแล้วก็มันก็จะมีบอกเห็นไหมเนี่ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับเติมคำแรกเนาะนะครับผมก็สามสิบห้าบาทประมาณนี้แหละนะครับชิวๆไปเลยนะครับผมอ่ะโอเคทีนี้ก็ในส่วนอื่นนะครับตัวเกมเขาก็จะมีเนี่ยครับระบบนะครับที่เปิดอยู่นะต้องบอกว่าระบบเนี่ยยังไม่ได้เปิดเท่านี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีเปิดเพิ่มเติมมาอีกเพราะว่าผมแค่เข้ามาลองเล่นเท่านั้นนะครับเพิ่งจะเลเวลสิบเก้าเองด้วยนะครับผมระบบที่น่าสนใจนะตอนนี้นะครับก็จะมีเนี่ยตู้เสื้อผ้านะก็จะเป็นพวกแฟชั่นต่างๆนะครับสายแฟชั่นเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะเห็นไหมเนี่ยแล้วกดเข้ามาดูได้นะครับแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยมันจะมี status ด้วยดูสังเกตตรงนี้เห็นไหมกดเข้ามาดูได้นะครับว่ามันช่วยบวกเพิ่มค่า status อะไรให้กับเรานะครับนอกจากจะหล่อสวยแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีค่า status มาให้ด้วยเห็นไหมเนี่ยชุดก็สวยๆเยอะแยะเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมอ่าแล้วก็มีในส่วนของทรงผมด้วยครับอ่าทรงผมก็เพิ่ม status นะอุ้ยทรงนี้เท่ว่ะ เออเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย นี่ครับผมประมาณนี้อ่าแล้วก็มีในส่วนของอาวุธนะครับอ่าอาวุธสวยๆนะครับนี่เห็นไหมเออเพิ่มแบบว่าให้เราแบบดูเท่ดูหล่อดูสวยขึ้นเลยนะแล้วก็มีประดับหลังครับแน่นอนว่าจะมีปีกด้วยนี่เห็นไหมดูดิโอ้โหมีปีกนี่แม่งโคตรเท่นะเนี่ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวดู status โอ้โหเพิ่มมาเยอะมากครับ status นี่โอ้โหอันนี้อันนี้ก็เท่นะเนี่ย เอาเรื่องจัดนะครับอุ้ยอยากได้จังเลยว่ะ อันนี้ครับเท่จริงเท่จริงนะครับเอออุ้ยแต่อันอื่นก็มีเยอะนะเนี่ยแบบอื่นนะครับโอ้โห เอาเรื่องจัดจัดนะครับพวกประดับหลังเนี่ย มันทำให้ดูเราแบบโอ้อลังการงานสร้างขึ้นมาทันทีนะเออนะครับแล้วก็สามารถปรับได้นะตรงนี้นะครับเป็นกลางวันกลางคืนเห็นไหมเนี่ยครับผม อ่าถ้าเกิดอยากจะดูแฟชั่นเพิ่มเติมอยากจะซื้อนะครับก็กดเข้ามาที่ร้านแฟชั่นได้นะครับมันจะมีให้เรามาซื้อเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ อ่าประมาณนี้นะครับผมก็ซื้อได้หมดแหละนะครับเสื้อผ้าผมเอ่ยอะไรเอ่ยอาวุธนะครับประดับหลังหรือว่าสัตว์ขี่ก็มีเหมือนกันนะเนี่ยครับสัตว์ขี่ อ่าประมาณนี้ครับใช้เพชรม่วงนะครับเพชรม่วงนี่ก็น่าจะเป็นเพชรเติมนั่นแหละนะครับผม นี่ประมาณนี้แต่ผมเห็นเขามีช้างกันนี่เขาเอาช้างมาจากไหนวะเออส่วนใหญ่จะมีคนได้ช้างกันทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> อ่ะต่อไปนะครับระบบต่อมาก็จะเป็นพวกเอ่อระบบพูดตรงนี้นะครับก็คือสัตว์ขี่นั่นเองสัตว์ขี่แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมาทำการแบบว่าเอ่ออัพได้นะ up level นะครับหรือว่าทะลวงมันได้นะครับผมนี่โอเคนะครับอันนี้เป็นสัตว์ขี่เมื่อกี้สัตว์รบเนาะนะครับสัตว์ขี่คือตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีสัตว์ฟาร์มด้วยแต่ว่าต้องเปิดตอนเลเวลสามสิบอ่าแล้วก็มีไข่สัตว์นะครับถ้าเกิดว่าเรามีไข่สัตว์เนี่ยแล้วก็จะสามารถทำการแบบว่าเอ่อฟักไข่มันได้นะครับแล้วมันก็จะกลับมาเป็นในส่วนของพวกสัตว์ขี่สัตว์อะไรแบบนี้ให้เรานะครับระบบต่อมามีอะไรอีกมีระบบทหารรับจ้างด้วยนะอ่าในส่วนของตัวทหารรับจ้างเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะมาทำการเอ่อสุ่มนะครับหาทหารรับจ้างได้ซึ่งตอนที่เราเข้ามาเล่นตอนแรกเนี่ยเขาจะมีให้เราสุ่มอยู่แล้วนะครับก็สามารถสุ่มได้เลยส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกตัวอย่างทหารรับจ้างต่างๆนะครับเราสามารถที่จะอัพในส่วนของขั้นได้อันนี้เป็นทหารรับจ้างที่ผมมีเนาะนะครับผมก็สามารถที่จะมาอัพขั้นมันได้เนี่ยเห็นไหมอัพขั้นประมาณนี้ครับผม นี่ใส่เข้าไปนะครับอัพขั้นให้มันเก่งขึ้นส่วนเมนูอื่นๆก็ลองดูด้านบนนะครับเนี่ยอ่ามาดูตรงนี้ครับโบนัสนะบางทีเนี่ยมันก็จะมีของมาแจกครับอย่างเช่นของขวัญออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กดขอพรได้เห็นไหมมันจะมีให้เรามากดขอพรอยู่นะครับอย่าลืมมาดูนะอะไรที่มันขึ้นเป็นจุดแดงๆอ่ะนะครับเกมแนวๆเนี้ยนะถ้าเกิดเป็นจุดแดงๆเนี่ยแสดงว่าให้เรามาอ่ารับของรับอะไรได้เนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นของเช็คอินนะครับอันนี้ล่ะอ่าโอเคอันนี้ไม่รู้คืออะไรนะครับลองอ่านอ่านดูแล้วกันนะครับอ๋อจะเป็นการใส่โค้ดได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีโค้ดในเกมนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอามากรอกจากตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามันมีเกมเอ่อในเกมเนี่ยเขามาแจกนะครับผมอ่ะส่วนอื่นๆก็นะครับมีในส่วนของตลาดกลางซื้อขายด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะมาซื้อของอะไรแล้วก็ลองมาดูในตลาดได้นะมันจะมีของมาขายอยู่นะครับซึ่งจะใช้เงินตรงนี้ในการซื้อกันซื้อขายกันนะครับแล้วก็มีในส่วนของพื้นที่ขายด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะขายนะครับแล้วก็กดต้องการขายตรงนี้เห็นไหมแล้วมันก็จะมีให้เรามาทำการเออเอาของมาขายได้นะครับผมนี่นี่นี่ไง อ่ะแล้วก็ตั้งราคาได้หรือเปล่าอ๋อตั้งราคาไม่ได้นะแต่ว่ามันให้เราเอาลงไปขายเป็นชิ้นได้นะครับเนี่ยอุ๊ยอันนี้ทำไมแพงเนี่ยว่า เจ็ดหมื่นหกพัน เนี่ยถ้าเกิดอยากขายก็กดขายไปได้เลยอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมอ่ะก็ส่วนเมนูอื่นนะครับลองกดดูแล้วกันนะครับผมคลิปนี้เนี่ยผมเอาบรรยากาศมาให้ดูแบบคร่าวๆสั้นๆนะครับอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนักนะครับใครที่สนใจเนี่ยลองเข้ามาโหลดเล่นกันดูนะครับต้องบอกอีกรอบนึงว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมใหม่นะครับแต่ว่าเป็นเกมเก่าที่เอามาเปิดใหม่นะครับให้บริการโดยค่ายใหม่อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับยังไงก็สนใจโหลดได้เลยนะครับลิงก์โหลดใต้คลิปสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมเอามาฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะอ่ะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ครับคลิปนี้ไปละสวัสดีทุกคนครับผม